ชายาสนากตาพุทธาเชตมาวรังสหังวะสวาหานางจตุสัจจาพะสังรัสังเยปิวังสุนาราสภา <c oughs> ตันหังกราะทะโยพุทธาอัตถวีสตีนายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเ,เตมานิสารสีเสปฏิติโตไมหังพุทโทธธรรมโม ทวิตโลจนีสังคโคปฏิทิโตไม่หังอูเรสัพพะคุณาการโรฮาถายีมะอานุสโลโลโทสาริบุโตทักค,คินีโกทันยปิติสาคัสมิงโมคาลาโนจาวะมะเกทักค,คินีสาวณนีไม่หังอาสุงอานันทโลราหูโลกาสโป จะมหานาโมอุภาสงวาตามสโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมานิปุคาโวกุมารกัสโปเถโรมเหสิจิตตะาวะโกสูไมหังวัฒนีนิจังปฏิทาสิคุณากะโรปุนโนอกคุลิมาโจูจะอุปาลีนันทะ สีวลีเถระปัจจะอิมีชะตานาลาตีติลากามามะมะเสสาเสีสีติมหาเทระวิชิตาชินาสาวกาเอเตสิติมหาเทระชินตาวันโตชิโนาราชสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมาเคสุสันติตา รัตนางรัตนางปูระโตอาสิทคินีเมตสุกตังทะคาชามปาชะโตเอสิวาเมพิกอังคุลิมาละกังขันธโมปาริกันจักอาฐานายิกอาถานาติยะสุตป,ปะกังอากาเซชะทะนังอาสิเสสาป,ป,ะ,ปะการะสันติติตา ชินานานาวารสังยุตาสัตตะปะการะลังกตาวาตาบิตาทสัญชาตาพาหิระชัตุปัทถวาอาเสสาวานิยางยันตุอนันตชินะเตชะสะสวัตโตมีสกิจีนะสทาสัมพุทธปัชเรชินาปัชรามาชันผิวิระหันมิวิระรันตังมหิตาลีสทา ปาเลนตุมังสพเพเตมหาปรบิสาสภา,าเอเจวามันโตสุขโตร,รักขโตตักสุรโขชินานุภาเวชุติปัทโวธรรมานุภาเวชิตารังชิตาริสังโฆสังคานุภาเวชิตันตรารโยสัตธรรมานุภาเวปริโตจารามิชินะปัชเรติ ทาหุงสงหัสสมทินิมิทธสามุทันตังคีมีขลังอุทิตโขรัสะเสนมารังทานาทิธรรมมวิทินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภะวตุเตชยมังขลังมาราติเรกะมยะยุชิตะสภารันติงโครัมปนาระวะกะมฆะละมัทธยังขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชัสาภะวตุเตชยามังคลังนาราคิวิงขาชะวังอติมัทถปูตังทวะคันภวขิจังกามะสนีวะสุทารันตังเ,เมตเ,เมตตามพิสิกะวิทินาชิตวามูนินโทตันเตชัสาภะวตุเตชยามังคลานิอุขิตะขะอุขิตะขัดขะมาติหัตทะสุนาทะ ภสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคูลิมาละวันตังอิทถีพิสังขตมะโนชิตวามุนินโทตันเตชสา,าวะวตุเตชะยมังคลานิกตวานะกันทมุทธรังอิวาคับพินียาจัญญายะทุกตะวะนะวะจานังชาากายะมันชี สันตินะโสมิโสมะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชัสาภาวตุเตชยามังฆลานิสัจจวิหายะมัติสัจจะกะวัตเทกูบาทาพิโรปิตมะนังปุตตะอันทะปูตังปัญญาปทีปชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชัสาภวตุเตชยามังฆลานินันโท,นาานนนโทปน,นันทะผุชัังวิผูทางมหิติง ปุเตณะเทระพุคาเชนะธ้ามาปยันโตอิทูปเทสะวิธินาชิตวาโมลินโทตันเตชะสา,าวะวตุเตชยมังคลานิทุกขาหะทิฐิผุคาเชนะสุทัตตหัถัะะถงคามังวิสุทิชุติมิทิพรกาพิธานัง ยานาคเทนะวิทินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภพระวัตุเตชะยมังาลังเอตาปิพุทธ,ธาชะยามังะลาอัตคา,าถาโยวาจานโนทิเนทินทินทิทนทีนสารเตมันตันทีหิตวานะน,นีหิตวานะนีกะวิทินาทิจตตะจัดจุปัตถวานิโมูขังสุขัง อธิคมียะนะโรสุปัญโยมหาการุนิโกนาโถหิตายะสัพพตานีนังปาเรตวาปารมีสัพพาปันโตสัพโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจาวเชนะหนตุเตชายามังขลังชยันโตโปธิยามูลรสก,กานายังนั้นทิวะเท่าโนเอวังตวาวาชัชโยโหหิชยัสุ ชยมังคลังอัปปราชิตปลังเกศีเสปทวิปโปคะเรอภิเสกเกศัพพุทธานังอัปปะอัคับอัคับะโตปโมทติสุนขันตังสุมังคลังปะสุปะสุปะพาตังสุสุหุติตังสุขโนสุมุตหุโต จะสุริทั้งธรรมจาริสุปัทคีนากายกรรมังวาจากรรมังปัทคีนังปัทคีนังมโนกรรมังปานีทีเตปัทคีนาปัทคีนากตาวะณะพาลันตถะปัทคีณีภะวะตุสามพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสัพพุทธาพุวนาสธาโสถีพระวันตุเตภะวะตุสัพพมังขลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพานุธรรมานุภาเวสัทธาสติพระวันตุตีพระวัตุตาพระวันพระวัะวตุสัพพามังฆาหลังลักขันตุสัพ,พเทวตาสัพพสังฆานุภาวนะสัสธาสติพระวันตุตี